หน้าบวมบานริ้วรอยล่องลึก มีปัญหาบริเวณผิวรอบดวงตาเป็นริ้วรอยถุงใต้ตาคล้ำทำยังไงดีคะครูธัญมาเลยค่ะครูธัญจับคู่นะคะ หน้าสวยไร้ริ้วรอย ด้วยคอลลาเจนหน้าเด็ก ยิ่งนวดหน้าหน้ายิ่งเด็กปัญหาหน้าบานปัญหาผิวหย่อนคล้อยริ้วรอยล่องลึกริ้วรอยบริเวณร่องหน้าผากสามารถลดเลือนได้ด้วยคอลลาเจนหน้าเด็ก ยิ่งนวดหน้าหน้ายิ่งเด็กค่ะ ยังไม่พอนะคะ ภูมิใจเสนอมากเป็นตัวอายเจลใช้นวดแบบง่ายๆเลยกลิ้งบริเวณรอบดวงตาก็ช่วยลดอาการบวมถุงใต้ตาลดเลือนริ้วรอยบริเวณรอบดวงตาด้วยแล้วค่ะ นี่นะคะ ปกติ สอง ชิ้น หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาท ไม่ขายวันนี้จับคู่มาเพื่อหน้าสวยลดเลือนริ้วรอย ในราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้น ย้ำเลยค่ะ สั่งตอนนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้น ส่งฟรีส่งด่วน ถ้าอยากหน้าสวยหน้าเด็กหน้าอ่อนเยาว์จากราคาปกติ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาท เพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นค่ะ อยากหน้าสวยไร้ริ้วรอย สั่งเลยค่ะ